มันคงจะดีนะครับ ถ้ามันมีพื้นที่มีกิจกรรมให้กับเหล่าคนที่ชื่นชอบการออกกำลังกายการเล่นกีฬา ได้ทดสอบประสิทธิภาพนะฮะของตัวเองว่าจะสามารถรีดประสิทธิภาพของตัวเองในด้านต่างๆของการเล่นกีฬา หรือศักยภาพของมนุษย์เนี่ยออกมาได้มากน้อยขนาดไหน ซึ่งถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนที่อยากจะมีพื้นที่มีเวทีให้คุณนั้นเนี่ยสามารถเข้ามาประลองพละกำลังประลองความสามารถในเชิงกีฬาของคุณ ผมบอกได้เลยว่าคุณต้องฟังคลิปนี้ให้ดีๆ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Talk to Tone by พีระณัฐ จำปาเงิน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Talk to Tone ใน อี พี นี้เป็นเรื่องราวของโครงการ UA Combine สองพันยี่สิบสาม หลังจากที่ประสบความสำเร็จอย่างมากมายล้นหลามในการจัดโครงการนี้มาเมื่อปีที่ผ่านมา ผมกำลังพูดถึงโครงการที่ชื่อว่า UA Combine ของทาง Under Armour นั่นเองครับ UA Combine คืออะไร UA Combine เนี่ยคือการแข่งขันทดสอบทั้งสภาพร่างกายและจิตใจของคุณ ว่าคุณนั้นมีความแข็งแกร่งมีประสิทธิภาพนะฮะทั้งในการใช้พละกำลังความคล่องแคล่วคล่องตัว และสภาพจิตใจในการที่จะรับมือต่อการแข่งขัน ที่มันอาจจะเต็มไปด้วยแรงกดดันและความตื่นเต้นแบบนี้ได้ดีขนาดไหนครับการแข่งขันแบบนี้เนี่ยนะฮะเป็นการแข่งขันตามแบบมาตรฐานการออกกำลังกาย ซึ่งเขาออกแบบดีไซน์มาโดยผู้เชี่ยวชาญจากประเทศสหรัฐอเมริกา เขาคิดออกแบบมาเป็นอย่างดีครับว่ามันเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งในการใช้ทดสอบประสิทธิภาพทั้งร่างกายและจิตใจของนักกีฬาครับคราวนี้เราจะมาไล่เรียงว่าโครงการ UA Combine ในครั้งก่อนเนี่ยเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง แล้วในปีนี้ในปี สองพันยี่สิบสาม จะมีความพิเศษที่เพิ่มขึ้นจากในปีก่อนแบบไหนอย่างไรบ้าง เอ้าเราไปติดตามไปไล่เรียงกันครับสำหรับ UA Combine สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการแข่งขันความแข็งแกร่งของนักกีฬาทั้งเพศชายและหญิงแบบเต็มสูบภายในหนึ่งวันที่จัดขึ้นสำหรับนักกีฬาประเภทใดหรือชนิดใดก็ได้ที่มีประสบการณ์การฝึกแบบไหนอย่างไรมาก็ได้ แต่ขอให้อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ดังนั้นเนี่ยเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าคุณไปดูเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีนักกีฬาหลากหลายชนิดนะฮะ มีนักวอลเลย์บอล มีนักวิ่ง มีนักบาสเกตบอล ซึ่งเขาฝึกมาไม่เหมือนกันครับ แต่มาพิสูจน์ตัวเองในแบบเดียวกันกับโครงการของ UA Combine นะฮะ UA Combine ปีก่อนปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ หนึ่ง ตุลาคมนะฮะ ปี สองพั พันยี่สิบสอง สถานที่ก็ที่ The Link อโศกมักกะสัน และแน่นอนว่าโครงการ UA Combine สองพันยี่สิบสอง ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะการเดินทางมายังสถานที่จัดงานเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหสะดวกสบายอยู่ใจกลางเมืองฮะและสถานที่เนี่ยก็เพียงพอที่จะรองรับผู้มีความประสงค์อยากร่วมงานทุกคนและนอกจากนั้นเนี่ยยังมีเงินรางวัลที่มีมูลค่ารวมแล้วเนี่ย สี่แสนห้าหมื่น บาท ซึ่งเป็นจำนวนเงินรางวัลที่สูงมากๆนะฮะเมื่อเปรียบเทียบกับการแข่งขันในระดับเดียวกัน แบ่งเป็นรางวัลประเภทเดี่ยวทั้งชายและหญิงเนี่ยฝั่งละ สาม รางวัลรวม หก รางวัลนะครับได้แก่รางวัลชนะเลิศเงินสดนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท รางวัลรองชนะเลิศเนี่ย หกหมื่น บาทส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้เงินสด สองหมื่นสี่พัน บาท นอกจากนั้นยังมีเงินรางวัลประเภททีมฮะจำนวนหนึ่งรางวัลนะครับรางวัลชนะเลิศเนี่ยนะฮะของรางวัลมูลค่า ห้าหมื่น บาทสำหรับคนที่จะเข้าแข่งขันเนี่ยจะต้องผ่านบททดสอบต่างๆแปดด่านมี Agility ก็คือความว่องไว Stamina ความแข็งแกร่ง Vertical แนวดิ่งนะครับ Power พละกำลัง Endurance ความอดทนความทนทาน Strength ความแข็งแรง Speed ความเร็วนะครับและอีกชนิดหนึ่งก็คือ Cognition การรับรู้ เพราะแปดอย่างเนี่ยมันคือคุณสมบัติที่นักกีฬายอดนักกีฬาควรจะต้องพึงมีครับและหลังจากที่จบการทดสอบไปแล้วเนี่ยนะฮะเขาจะมีการเรียงลำดับตามผลการทดสอบนะฮะและผู้ชนะจากทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงจะได้รับรางวัล UA All Star for Combine สองพันยี่สิบสอง อีกด้วยครับโดยผู้ชนะฝ่ายหญิงในโครงการ UA Combine สองพันยี่สิบสอง ก็คือแก้วกัลยากมุทลาซึ่งเป็นนักวอลเลย์บอลสาวชาวไทยคะแนนเนี่ยรวมทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก คะแนนแยกออกมาเป็น แปด ด่านอย่างที่บอกนะฮะในฐานของความว่องไวหรือว่า agility เธอทำได้ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คะแนนเรื่องของ speed ก็คือความเร็วเธอทำได้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คะแนนเรื่องของความแข็งแกร่งหรือว่า strength เธอทำได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนนเรื่องของแนวดิ่ง vertical เนี่ยทำไป หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คะแนน ความแข็งแกร่งหรือว่า stamina ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คะแนนเรื่องของพละกำลังหรือว่า power เนี่ยเธอได้ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คะแนน cognition หรือว่าการรับรู้เนี่ยได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คะแนนส่วน endurance ความทนทานเนี่ยเธอได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คะแนน รางวัลรองชนะเลิศเนี่ยเป็นพันนภาไฟเยอร์ คะแนนรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนน แล้วก็รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่พันนภาหานสุจิน นี่นักเทควันโดระดับดีกรีแชมป์โลกของทีมชาติไทย คะแนนรวมอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนนขณะที่ผู้ชนะฝั่งฟากฝ่ายชายเนี่ยก็คือนพวัฒน์เอื้อสัจผล คนนี้เป็นนักบาสเกตบอล คะแนนรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง คะแนน ในฐานของความว่องไวหรือว่า agility ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คะแนน speed ความเร็วเนี่ยได้ หนึ่งร้อยห้าสิบหก คะแนน Strength ความแข็งแกร่ง ความแข็งแรงได้ หนึ่งร้อยสามสิบสาม คะแนน Vertical ครับเรื่องของแนวดิ่งเนี่ยได้ หนึ่งร้อยสามสิบหก คะแนน Stamina ความแข็งแกร่งเนี่ยได้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คะแนน เรื่องของพละกำลัง Power ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนน Cognition หรือว่าการรับรู้ได้ หนึ่งร้อยสิบสี่ คะแนน ขณะที่ความทนทานเนี่ย Endurance เนี่ยได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คะแนน ขณะที่รางวัลรองชนะเลิศได้ร่วมกันฮะ เนื่องจากอภิสิทธิ์สุศิวพรและก็ณัฐพงษ์วีระวงศ์รัตนศิริ สามารถทำคะแนนรวมกันเท่ากันฮะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบสี่ คะแนน ส่วนรางวัลชนะเลิศประเภททีมของรางวัลมูลค่า ห้าหมื่น บาท ได้แก่ทีม ดิอังกอร์เมนของเอกสิทธิ์เสวตศิลา วุฒิกรหานวงไพบูลย์ โลธามาเคิร์ตและดักซันเดวิดแฟน คะแนนรวมทั้งหมดอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยห้า คะแนน ภาพรวมของโครงการ UA Combine สองพันยี่สิบสอง เรียกได้ว่าเข้มข้นและเต็มเปี่ยมไปด้วยบรรยากาศความเป็นนักกีฬานะครับ เพราะว่าผู้เข้าร่วมการแข่งขันแต่ละคนนั้นมีความมุ่งมั่นที่จะไต่อันดับขึ้นไปบน scoreboard ด้วยกันทั้งสิ้น และอย่างที่ผมเรียนไปมาจากหลากหลายชนิดกีฬามาแข่งขันกันครับ แต่ท้ายที่สุดผู้ชนะจากฝ่ายหญิงและฝ่ายชายก็มีเพียงคนเดียวเท่านั้น และเชื่อเหลือเกินว่านักกีฬาที่ผิดหวังจาก UA Combine ครั้งที่แล้วก็คือในปี สองพันยี่สิบสอง พวกเขาคงกลับไปเตรียมพร้อมเตรียมตัวเพื่อกลับเข้ามาร่วมการแข่งขัน UA Combine ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้อย่างแน่นอนครับ คราวนี้เรามาพูดถึงโครงการในปีนี้นะครับ UA Combine สองพันยี่สิบสาม ที่ปรับปรุงใหม่ให้ดุดันมากกว่าเดิม ในปีนี้ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเป็นโอกาสอันดีครับที่ผู้ผิดหวังจากการแข่งขันในปีที่แล้วก็คือ UA Combine สองพันยี่สิบสอง จะกลับมาประกาศศักดาอีกครั้ง จะกลับมาแก้ตัวอีกครั้ง เพราะว่า Under Armour นำโครงการนี้นะฮะกลับมาที่บ้านเราอีกครั้ง รวมถึงอีก สาม ประเทศอย่างสิงคโปร์ มาเลเซีย และก็ออสเตรเลียด้วยนะครับ แต่ว่าจะขยายอาณาเขตไปอีก สี่ ประเทศก็คืออินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ นิวซีแลนด์ และเวียดนาม ซึ่งบททดสอบต่างๆเนี่ยจะถูกอัปเกรดให้มีความเข้มข้นและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ รายละเอียดการรับสมัคร UA Combine สองพั พันยี่สิบสาม ยังคงรูปแบบเดิมไว้เหมือนปีที่แล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งการแข่งขันในประเภทที่เขาแบ่งประเภทชายหญิงนะฮะประเภทเดี่ยวชายประเภทเดี่ยวหญิงและประเภททีมโดยในส่วนของการแข่งขันประเภททีมสี่คนจะเป็นการวัดผลโดยรวมของทุกคนภายในทีมนะฮะและนำไปเปรียบเทียบกับทีมอื่นๆแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังสามารถนำคะแนนของแต่ละคนมาวัดผลบน scoreboard ประเภทเดี่ยวได้อีกด้วยส่งผลให้ผู้สมัครแบบทีมนั้นเนี่ยมีโอกาสคว้ารางวัลมากกว่าสมัครแบบเดี่ยวเล็กน้อยนะฮะแต่ความพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาปีนี้ของ UA Combine สองพันยี่สิบสาม ก็คือมีการเพิ่มกลุ่มเป้าหมายไปที่เด็กเยาวชนคือปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปแต่ปีนี้จะมีกลุ่มเยาวชนอายุ สิบหกถึงสิบเก้า ปีได้ร่วมแข่งขันซึ่งนับเป็นเรื่องที่หาได้ยากครับที่จะมีโครงการกีฬาในลักษณะแบบนี้จัดขึ้นในประเทศไทยดังนั้นผู้ร่วมการแข่งขันในปีนี้จะถูกแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับได้แก่กลุ่มเยาวชนที่มีอายุระหว่าง สิบหกถึงสิบเก้า ปีและกลุ่มบุคคลทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไปโดยจะมีค่าสมัครแตกต่างกันในแต่ละรุ่นอายุดังนี้ประเภทเยาวชนฮะอายุ สิบหกถึงสิบเก้า ปีค่าสมัคร หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทประเภทบุคคลทั่วไปอายุ ยี่สิบ ปีนะครับค่าสมัคร สองพันหกร้อย บาทส่วนของเงินรางวัลสำหรับผู้ชนะในแต่ละประเภทของ UA Combine สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็ทำการเพิ่มมูลค่าจากปีก่อนจาก สี่แสนห้าหมื่น บาทปีนี้เพิ่มเป็น ห้าแสน บาทเลยครับซึ่งนับเป็นการแข่งขันกีฬาที่มีเงินรางวัลสูงที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับรางวัลเนี่ยแบ่งเป็นประเภทดังนี้นะฮะรางวัลประเภทเดี่ยวทั้งชายและหญิงฝั่งละสามรางวัลรวมหกรางวัลได้แก่รางวัลชนะเลิศของทั้งชายและหญิงเนี่ยได้เงินสดมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทรางวัลรองชนะเลิศเงินสดมูลค่า หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาทรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองเงินสดมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทส่วนรางวัลประเภททีมจำนวนหนึ่งรางวัลเป็นการสนับสนุนผลิตภัณฑ์จาก UnderArmour มูลค่า ห้าหมื่น บาทและรางวัลประเภทเยาวชนชายหญิงเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนผลิตภัณฑ์จาก UnderArmour มูลค่า สามหมื่น บาทเช่นเดียวกันครับสำหรับโครงการ UA Combine สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะฮะบททดสอบต่างๆทั้งแปดหัวข้อก็จะถูกอัปเกรดให้มีความเข้มข้นขึ้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นซึ่งผู้เข้าร่วมการแข่งขันมั่นใจได้เลยครับว่าผลการทดสอบที่ออกมาเนี่ยสามารถวัดผลใช้ได้จริงและนำไปพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่องนะนักกีฬาต้องมีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องคุณเอาผลจากการวัดในการแข่งขันเนี่ยไปใช้ต่อยอดได้เลยเพราะบททดสอบที่ทาง Under Armour นำมาใช้ครับเป็นการใช้เครื่องมือที่ล้ำสมัยได้มาตรฐานจากการคัดเลือกตัวนักกีฬาระดับสากลรวมถึงการคัดตัวหรือว่าการทดสอบสมรรถภาพของนักบาสเกตบอลที่ลีก NBA สหรัฐอเมริกาซึ่งนะครับฐานต่างๆเนี่ย แปดฐานก็ประกอบไปด้วย ฐานที่หนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ agility ก็คือความว่องไวคล่องแคล่วครับ ใช้ในการทดสอบ agility Star Drill โดยเป็นการกำหนดพื้นที่ในลักษณะรูปทรงดาวประกอบไปด้วยพอร์ตไฟ ห้า ดวงล้อมรอบพอร์ตศูนย์กลางเนี่ยหนึ่งดวง ผู้เข้าแข่งขันต้องขยับไปแตะดวงไฟที่สว่างขึ้นด้วยเท้าและต้องกลับมาเตรียมพร้อมที่ตรงกลางภายในเวลา สองจุดห้า วินาที แต่งานนี้หากใครเร็วกว่าเวลาที่กำหนดมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีคะแนนสูงมากขึ้นเท่านั้นครับ การทดสอบเนี่ยจะจบลงเมื่อทำการแตะครบ สิบห้า ครั้ง หรือทำผิดด้วยการฟาวล์ครบไป สาม ครั้ง ฐานที่สอง ด่านที่สอง ก็คือฐานทดสอบความแข็งแกร่งหรือว่า Stamina เป็นการทดสอบที่ชื่อว่า Pull Up Beep Test ด่านนี้ไม่มีอะไรมากขอเพียงแค่คุณสามารถดึงบาร์ด้วยท่าสมบูรณ์แบบ ตามจังหวะเครื่อง metronome และกลับมาอยู่ในท่าเตรียมพร้อม ขาเหยียดตรงเพื่อรอเสียงสัญญาณต่อไป โดยห้ามผู้เข้าแข่งขันเคลื่อนไหว กระตุกแกว่งและเตะหรืองอขานะครับ ส่วนการนับคะแนนนับเฉพาะท่าที่ถูกต้อง ซึ่งคางเนี่ยต้องเลยบาร์เท่านั้น ด่านที่สามครับ vertical หรือว่าแนวดิ่ง ก็จะมีการทดสอบที่ชื่อว่า vertical jump test ผู้เข้าแข่งขันต้องทรงตัวบน Hawkins Dynamic Force Plate พร้อมกับวางมือบนสะโพก สายตามองตรงไปยังหน้าจอและขณะที่หน้าจอเปลี่ยนเป็นสีขาว ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเริ่มกระโดดให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยห้ามยกเข่าขึ้น เป้าหมายง่ายๆของด่านนี้คือการกระโดดให้สูงที่สุดนั่นเองครับ ด่านที่สี่ ด่านพละกำลังหรือว่า Power มาพร้อมบททดสอบ ทเวนตี้ เอ็ม Sled Push ใช้อุปกรณ์ Torque Tank เอ็ม วัน นะฮะเป็นตัวชี้วัดสำหรับผู้ชายจะถูกเซตแรงต้านให้อยู่ในระดับ สาม นะครับที่ หกสิบ กิโลกรัม ขณะที่ฝั่งสุภาพสตรีจะอยู่ที่ระดับ สอง ที่ สี่สิบ กิโลกรัม โดยทำการเคลื่อนย้ายเจ้าตัวอุปกรณ์ดังกล่าวเป็นระยะทาง ยี่สิบ เมตร ด้วยพละกำลังทั้งหมดที่คุณมี ถ้าหากที่กล่าวมาเนี่ยมันดูเหมือนง่ายเกินไป แต่ผู้เข้าแข่งขันจริงอย่าชะล่าใจนะครับ เนื่องจากคุณมีโอกาสทำบททดสอบนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น ฐานที่ ห้า ด่านที่ ห้า เรื่องของ endurance ความอดทนความทนทาน จะใช้บททดสอบที่มีชื่อว่า Beep Test ความทรหดของด่านนี้ก็คือผู้เข้าแข่งขันต้องวิ่งให้ทันเสียงสัญญาณดังปี๊บปี๊บปี๊บพร้อมกับขาอย่างน้อยหนึ่งข้าง ต้องผ่านเส้นที่กำหนดไว้ในระยะ ยี่สิบ เมตร และถ้าหากไปถึงไม่ทันสัญญาณเนี่ยคุณก็จะถูกจับฟาวล์ก่อนหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการเตือน และการทดสอบจะหยุดลงทันทีเมื่อคุณโดนจับฟาวล์สองครั้งในเลเวลเดียว ส่วนการวัดผลเนี่ยก็จะนับจากจำนวนรอบในการวิ่งที่สมบูรณ์ครับ ด่านที่หกฮะเรื่องของความแข็งแรงแข็งแกร่งหรือว่า Strength วัดจากการทดสอบทำท่าซ้ำสูงสุดหรือว่า อาร์ เอ็ม จำนวน สาม ครั้งในท่า The Bench Press หรือชื่ออย่างเป็นทางการว่า ทรี อาร์ เอ็ม Bench Press ด้วยน้ำหนักที่เท่ากันนะครับ โดยจำนวนครั้งเนี่ยของการยกจะถูกนับก็ต่อเมื่อบาร์สัมผัสกับหน้าอก ขณะที่ร่างกายจะต้องอยู่ในท่าที่ถูกต้องให้สะบักไหล่เนี่ยลาบไปกับม้านั่ง การทดสอบนี้ผู้เข้าแข่งขันจะมีโอกาสคนละสองรอบ และจะจดบันทึกเฉพาะสถิติที่ดีที่สุดครับ ด่านที่ เจ็ด เรื่องของ speed ความเร็ว จะวัดผลจากบททดสอบ forty yard dash เป้าหมายของด่านนี้เป็นการวิ่งสุดแรงเกิดในระยะทาง สี่สิบ หลา หรือประมาณ สามสิบหกจุดห้า เมตร ให้เร็วที่สุดที่สำคัญด่านนี้ฮะจะทำให้ผู้เข้าแข่งขันรู้ความเร็วที่แท้จริงของตัวเองภายในระยะทางดังกล่าว เพราะอุปกรณ์การจับเวลาของ Under Armour นั้นเนี่ยจะถูกกระตุ้นและเริ่มทำงานเมื่อมีการเคลื่อนไหวของร่างกาย และจะหยุดเวลาก็ต่อเมื่อหน้าอกของผู้เข้าร่วมทดสอบผ่านเส้นชัย แต่ขอเตือนก่อนนะครับว่าต้องได้ยินสัญญาณโก้จากกรรมการก่อนนะฮะถึงจะออกตัวได้ ด่านสุดท้ายด่านที่ แปด Cognition เรื่องของการรับรู้ปฏิภาณไหวพริบนะครับในปีนี้เนี่ยทำการเปลี่ยนแปลงรูปแบบให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเป็นการใช้อุปกรณ์ไฟ หก ดวงที่ติดตั้งอยู่บนผนังแนวตั้ง หรือเรียกว่าการทดสอบ Reactive Intelligent Wall ซึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องแตะไฟสีน้ำเงินให้ได้มากที่สุดในเวลา สามสิบ วินาที ที่มาพร้อมกับความกดดันหากแตะไม่ทันไฟที่จะดับลงหลังผ่านไป สองจุดห้า วินาที หรือเมื่อสัมผัสแสงสีอื่นที่ทำให้เสียสมาธิก็จะนับเป็นการทำฟาวล์และการทดสอบจะสิ้นสุดลงทันทีหลังจากฟาวล์ครบ สาม ครั้ง เป้าหมายคือการแตะแสงให้ได้มากที่สุดในเวลา สามสิบ วินาทีโดยไม่มีการฟาวล์นั่นเองครับแต่ก่อนที่จะถึงวันจัดงานโครงการ UA Combine สองพันยี่สิบสาม เนี่ยทาง Under Armour เล็งเห็นว่าการเตรียมตัวก่อนศึกใหญ่เป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ดังนั้นจึงมีการออกแบบโปรแกรมการฝึกฝนให้นะให้เตรียมตัวเป็นระยะเวลากว่า แปด สัปดาห์ เพื่อให้ผู้แข่งขันเนี่ยได้ทำร่างกายให้ถึงระดับความสามารถขั้นสูงสุด โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม โดยร่วมมือกับเหล่า partner ผู้ที่เชี่ยวชาญในการออกกำลังกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหนึ่งในองค์กรที่ผลักดันวงการกีฬาไทยให้ก้าวสู่ความเป็นหนึ่งมาโดยตลอด Jet Fitness แบรนด์ฟิตเนสชั้นนำที่ครบครันด้วยอุปกรณ์การออกกำลังกายระดับพรีเมียม รวมถึง Sport Tech Pro และก็รวมถึง Angkor Training Club สำหรับการจัดกิจกรรมพิเศษรวมถึงคลาสออกกำลังกายเพื่อทดสอบ UA Combine โดยจะแบ่งเป็น สาม section ได้แก่นะฮะ Strength ก็คือความแข็งแรงแล้วก็ Stamina ความแข็งแกร่งเนี่ยจะอยู่ใน section เดียวกัน Vertical แนวดิ่ง แล้วก็ Power พละกำลังรวมถึง Cognition การรับรู้จะอยู่ใน section เดียวกัน ส่วนเรื่องของ Speed นะก็คือความเร็ว Agility หรือว่าความว่องไว แล้วก็ Endurance ความทนทานจะอยู่ใน section เดียวกัน กำหนดการ Pre-Activation คลาสแรกเนี่ยถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สอง พันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ผู้สมัครที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดการลงทะเบียนและข้อมูลคลาสเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ Official at UACombineTH นะครับ โดยการแข่งขัน UA Combine สองพันยี่สิบสาม จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม นี้ที่ บี ซี ซี Hall ชั้น ห้า เซ็นทรัลลาดพร้าวโหการเดินทางง่ายมากครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ส่วนตัวที่จอดรถกว้างขวางมากมาย รถไฟฟ้ามาเลยฮะ บี ที เอส สถานี ห้า แยกลาดพร้าว รถใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที มาลงสถานีพหลโยธิน รถประจำทางก็หลากหลายเส้นทางนะครับ มีหนำซ้ำ บี ซี ซี Hall ชั้น ห้า ของเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยยังมีความกว้างขวางกว่าสถานที่จัดงานปีก่อนอีกด้วย ซึ่งทาง Under Armour ครับได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าพร้อมอำนวยความสะดวกในทุกมิติให้กับผู้เข้าร่วมงาน UA Combine สองพันยี่สิบสาม อย่างแน่นอน สุดท้ายนี่ฮะขอเตือนไว้นะครับว่าใครที่สนใจอย่าช้านะครับ เนื่องจากว่าโครงการ UA Combine สองพันยี่สิบสาม เนี่ยรับสมัครผู้เข้าร่วมจำนวนจำกัดนะครับ ดังนั้นรีบสมัครครับ สมัครก่อนได้รับสิทธิ์ก่อน ผู้สนใจสามารถสมัครได้แล้วนะฮะ ตั้งแต่วันนี้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู เอ คอมไบน์ ที เอช ดอท คอม หรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแข่งขันได้เลยฮะ เงื่อนไขกติกาเป็นอย่างไร แอดไลน์ครับ ไลน์ Official ของเขาหน้าที่ at UACombineTH ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของโครงการ UA Combine โดย Under Armour ฮะ โครงการดีๆที่จะทำให้นักกีฬาได้มีโอกาสทดสอบประสิทธิภาพปฏิภาณไหวพริบนะฮะ ทั้งเรื่องของสภาพร่างกายและจิตใจของตัวเองโอกาสดีๆแบบนี้มาจัดอีกแล้วนะครับ ในปีนี้ที่ประเทศไทยของเราดังนั้นผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายหรือบรรดานักกีฬาทั้งหลายอย่าพลาดเป็นอันขาดครับ และนี่ก็คือเรื่องราวที่เอามาฝากกันใน อี พี นี้กับ Talk to Tone กับผมโทนคุงพีระณัฐ จำปาเงินครับ อี พี นี้เวลาหมดลงแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมนะฮะ ชมเสร็จแล้วรีบไปสมัครเลยนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันการ ถ้าช้าเนี่ยอาจจะไม่ทันเพราะเขารับจำนวนจำกัดรีบเลยครับ รีบไปสมัครเลยนะครับ อี พี นี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ